อ่าตอนนี้ครูแป๋งกำลังจะสอนวิธีการสตาร์ทเครื่องนะครับ
ทีเนี่ย เราถ้าถ้าเกิดดูดูดูท่อยางแล้วเนี่ยมันยังไม่มีน้ำมันขึ้นมาเราก็โชกอุดขบูแล้วก็กระแทกใบพัดปึ๊กปึ๊กปึ๊กมันจะมันจะเป็น vacuum มันจะดูดน้ำมันขึ้นมานะพอดูดน้ำมันเสร็จปุ๊บ อ่าในเบื้องต้นเนี่ยถ้านักบินใหม่พี่แนะนำให้มีคนช่วยสตาร์ท
ไม่ได้อะไร
ซึ่งปกติแล้วนักบินใหม่ไม่ค่อยได้สตาร์ทเครื่องหรอก
แก่แล้วเก็บพอแล้ว ไปแล้ว
เขาก็จะ
ให้น้องๆรุ่นใหม่เขาขึ้นมาเถอะ
สตาร์ทให้ รุ่นพี่ก็จะสตาร์ทให้ แต่เราก็ต้องเรียนรู้วิธีการสตาร์ทด้วยตัวเราเองด้วยนะครับวิธีการก็คือวิธีการจับเวลาจับใบพัดตีก็ตีอย่างนี้สมมุติว่าสมมุติว่าเวลามีมีผู้ช่วยนะจับเครื่องอยู่มีสายคันเร่งอยู่อาจารย์ฝากจับสายคันเร่งด้วย
เฮ้ย นี่
นะครับ เราก็จะสตาร์ทด้วยวิธีการอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยจับจับจับระยะไม่ต้องจับไกล นะอย่างเงี้ยนะ หรือจะอย่างไงอย่างนี้ก็ได้
ครับผม
เหนือป่ะให้มันอยู่ห่างนี้อ่า สตาร์ท นะ จับด้าน นะครับ
มันเร่งมันรอบไวอ่ะ
ถ้า ถ้าสตาร์ท
มันเย็นไง
สายมันงอด้วยอาจารย์มันมัน ถ้าสตาร์ท นะครับ ต้องระวังอย่างแรงมาก อย่างมากๆอ่ะมาระมัดระวังอย่างเต็มที่ อย่าเอามือเข้าไปหรืออะไรเข้าไปถ้าเครื่องมันจะล้มปล่อยมันล้มไปเลย
อ๋อ
ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปคว้าไม่ต้องไปแรงสิ้นจำไว้เลยห้ามไปคว้าถ้ามันล้มก็ปล่อยมันล้มไปใบพัดพันกว่าบาทถ้ามันจะแตกให้มันแตกไป
ไม่ต้องมา
มีอุบัติเหตุมาเยอะมากที่ตรงเนี้ย ก็คือ บาดเจ็บนิ้วขาดนิ้วอะไรมีกันเยอะมาก
เราพาไปดูคนที่โดนใบพัดฟันไหม พี่ด้วน
อันตรายเพราะฉะนั้นต้องระวังเวลาสตาร์ทนะครับห่างๆแล้วก็เวลาเขาสตาร์ทเราก็ไม่ควรจะไปยืนอย่างนี้เราควรไปยืนหลังอาจารย์โน่น
อ๋อ
เหนือป่ะแต่อันนี้เราเรากำลังเรียนอยู่เหนือป่ะอ่ะจับนะอย่างนี้นะ ปึ๊บพอมันสุดปุ๊บตี
อ๋อมันจะกึกหนึ่งแล้วก็
อ่าคือคือคือหมุนมาสุดปุ๊บ
ปัด
ให้มันอยู่ในองศาที่เราถนัดนะ
อ๋อ
พอมันสุดตรงนี้ตี จัด
รีบออกนะรีบออก
อ่า
อ๋อนี่มันสุด
อ่ามันสุด
ใช้ได้ตีติดแล้วตัว จะได้จะได้โอ้โหจะได้เยี่ยมมาก
ติดมา
ถ่ายเป็นปะเนี่ย
เป็นสิโธ่
แม่ง
กล้องก็
เอา
มือออกเร็วๆนะครับ ใช่ใช่เยี่ยมเยี่ยมมาก
เอาที โอเค นะครับ
ถ้ามันติดง่ายต้องตีเครื่องเอิร์ฟเนี่ยมันต้องโจ๊กโจ๊กเลยอ่ะ
สังเกต